สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะมีข่าวสารการจัดกิจกรรมต่างๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายหลากหลายข่าวสารอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันหลังจากพักเบรกโฆษณาค่ะ
พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียง500 บาทห้อง VIP 1,000 บาทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครันโรงแรมเทพธานีเพลสอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีริมถนนนารายณ์มหาราชห่างจากศาลพระการเพียง1 กิโลเมตรสำรองห้องพักโทร 036 411 029 411982 และ 413455 เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรสถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการวิพากษ์หลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรเทคโนโลยีมหาบัณฑิต และหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในรูปแบบของการวิพากษ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สำหรับการวิพากษ์หลักสูตรในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกร่างและพัฒนาหลักสูตรให้ได้ตามมาตรฐานหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษา พ.ศ. 2558 และเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของท้องถิ่น ตลอดจนเพื่อพัฒนาบุคลากรให้กับองค์กรภาครัฐและภาคอุตสาหกรรม โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.วิชัยแหวนเพชรนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชและประธานที่ปรึกษาสภาคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดร.มนตรี สิริปรัชญานันท์ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการประจำคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายส่งเสริมวิชาการและกิจการพิเศษ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิคม ลนขุนทศผู้ทรงคุณวุฒิสาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชัยแก้วดีผู้ทรงคุณวุฒิสาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คุณสมนึกเต็งชาตพันธ์ผู้ใช้บัณฑิต และประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และคุณสามารถแจ้งหิรันศิษย์เก่าคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมให้เกียรติเป็นวิทยากรร่วมการวิพากษ์หลักสูตร เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสถาบันวิจัยและพัฒนา รองศาสตราจารย์ ดร.พนิสุภาธรรมประมวล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในการประชุมร่วมกับคณบดีทั้ง 6 คณะ เพื่อคัดเลือกนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ารับรางวัลนักวิจัยดีเด่น ในงานประชุมวิชาการระดับชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มศรีอยุธยาในครั้งที่ 11 สำหรับผลการคัดเลือกนักวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเพื่อเข้ารับรางวัลนักวิจัยดีเด่นในครั้งนี้ ได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.ดวงใจบุญกุศล อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิธร วชิรปัญญาพงศ์รองอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพองค์การ และกิจการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ามอบวัสดุอุปกรณ์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน ของบุคลากรทางการแพทย์ในเขตจังหวัดสระบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณสมานคงสมบูรณ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ให้เกียรติเป็นผู้รับมอบ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุม 1 ศูนย์วิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำผู้แทนผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และกล่าวเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในส่วนภูมิภาค ประจำปี พ.ศ.
2564 ในรูปแบบของการจัดงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนทั่วไป ได้ทราบและตระหนักถึงความสำคัญของวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และเพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานทางด้านค้นคว้าวิจัย ของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของไทย ตลอดจนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป มีความสนใจในวิทยาศาสตร์มากขึ้น และรู้จักการนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย สำหรับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 3 วัน คือในระหว่างวันที่ 18-20 สิงหาคม 2564 โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นิทรรศการวิทยาศาสตร์กับการพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมเรียนรู้วัคซีน mRNA ผ่านเกมออนไลน์ กิจกรรมโควิดดิ้ง กับทางเลือกการประกอบอาชีพในอนาคต กิจกรรมสนุกกับปฏิบัติการเคมีย่อส่วน กิจกรรมการ ทอดสุญญากาศ และการวิเคราะห์คุณภาพอาหาร กิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา โดยใช้สื่อจากโปรแกรม GeoGebra และ Desmos การแข่งขันการพูดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การแข่งขันเรียงความด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การประกวดวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ โดยการประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และการแข่งขันทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น ทั้งสองกิจกรรมจะถูกนำไปจัดในช่วงเดือนธันวาคม 2564 อาจารย์ดร.พัสยกร เหล่าสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ในครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารคณะครุศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาอนุมัติผลการเรียนของนักศึกษา การพิจารณาอนุมัติ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับคณะ ประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 การพิจารณารายงานการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับคณะประจำปีการศึกษา 2563 ระยะ 12 เดือน การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 การพิจารณาแผนบริหารความเสี่ยงประจำปีพ.ศ. 2565 สำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์เพชรรัตน์บริสุทธิ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องดอกยุงทองชั้น 3 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาผู้สมควรได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งกรรมการสภาวิชาการของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 11 สาขาวิชาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาค่าเป้าหมายคุณภาพการศึกษาภายในของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ปีการศึกษา 2564 การพิจารณาค่าเป้าหมายคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2564 จำนวน 11 สาขาวิชา การพิจารณาการบริหารความเสี่ยงประจำปีงบประมาณ 2565 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาร่างประกาศเรื่องอัตราค่าธรรมเนียมการตีพิมพ์บทความและการจ่ายค่าตอบแทนผู้ทรงคุณวุฒิและค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินการสำหรับวารสารวิชาการของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และวารสารลวรัตน์โซเชียลอีเจนอล การพิจารณาการขอรับการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์ภูเทพประภากร การพิจารณาขอส่งผลการสอบการค้นคว้าอิสระ การพิจารณาศักยภาพอาจารย์พิเศษของนักศึกษาในภาคพิเศษ ภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การพิจารณาการแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ การพิจารณาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2565 การพิจารณาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2565 และการพิจารณาหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาจีน หลักสูตรปรับปรุง 2565 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันตพัฒน์กิติอัชวานคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมชั้น 2 อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณารายงานการใช้งบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 การพิจารณาหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนื่องจากหมดวาระในวันที่ 22 สิงหาคม 2564 การพิจารณาผลงานทางวิชาการเพื่อประกอบการพิจารณาการเบิกจ่ายค่าตอบแทนพิเศษของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภราดรงามดี การพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและค่าเป้าหมายประจำปี 2564 ระดับหลักสูตร การพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและค่าเป้าหมายประจำปี 2564 ของคณะ การพิจารณาแผนบริหารความเสี่ยง การพิจารณาแนวทางการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพของแต่ละหลักสูตร และการพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติ โอกาสนี้ในช่วงท้ายของการประชุมได้มีพิธีมอบโล่และประกาศนียบัตรให้แก่นายยงยศพานดอกไม้นักศึกษาในชั้นปีที่ 2 ของสาขาวิชาคณิตศาสตร์ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดการออกแบบตุ้งติ้งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่เป็นคณะกรรมการดำเนินงานในงานกิจกรรมต่างๆของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียง500 บาทห้อง VIP 1,000 บาทพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครันโรงแรมเทพธานีเพลสอยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีริมถนนนารายณ์มหาราชห่างจากศาลพระการเพียง1 กิโลเมตรสำรองห้องพักโทร 036 411 029 411982 และ 413455 เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรสถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทัชวงศ์จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รับมอบถุงปันสุขจำนวน 200 ถุง และชุด PPE จำนวน 45 ชุด จากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เพื่อนำไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นอยู่ในขณะนี้ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ณ สำนักงานวิเทศสัมพันธ์และศูนย์อบรมทางภาษา ชั้น 4 อาคาร 90 ปี ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติ International Academic and Culture Exchange หรือ IACE 2021 ในรูปแบบของการจัดงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจัดโดยศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และมีเจ้าภาพร่วมซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมาลาประเทศมาเลเซีย University Sarjana Wiyata Tamachiwa ประเทศอินโดนีเซีย University PGRI RD Buana ชุลาบายา ประเทศอินโดนีเซีย และ โฮจิมินห์ซิตี้ University of Technology ประเทศเวียดนามสำหรับโครงการแลกเปลี่ยนทางวิชาการในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวัฒนธรรมของประชาคมอาเซียนและวัฒนธรรมเอเชีย ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษา และเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยในอาเซียน สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วันคือในระหว่างวันที่ 19 และ 20 สิงหาคม 2564 โดยในวันที่ 19 สิงหาคม 2564 เป็นการประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษระดับนานาชาติสำหรับนักศึกษาในครั้งที่ 7 และในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 เป็นการสัมมนาวิชาการในหัวข้อ Education in New Normal Era ครั้งที่ 1 โดยได้รับเกียรติจาก Professor Dr. โมฮัมหมัด อับดุลลา เฮมดี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมาลาประเทศมาเลเซีย Professor Dr. ฮายโย เลนเดอร์ส อาจารย์ประจำบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอนาไฮประเทศนิวซีแลนด์ และอาจารย์ดร.จันทรชัยประเสริฐรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการสัมมนา คุณวัชระรักษาพลประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการ ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อครั้งที่ผ่านมาประกอบด้วยการพิจารณาข้อหารือการเสนอขอพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่พนักงานของมหาวิทยาลัย การพิจารณาแบบสำรวจความคิดเห็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และการปฏิบัติงานของพนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดระดมทีมแม่บ้านเข้าทำความสะอาดในพื้นที่จุดเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 บริเวณภายนอกและภายในอาคารสำนักงานอธิการบดีและอาคาร 90 ปี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คณาจารย์และบุคลากรรวมทั้งนักเรียนนักศึกษา และประชาชนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายหลังพบบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีใกล้ชิดผู้ป่วยโรคโควิด -19 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ณ หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรี และที่โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี คณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ารับการฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 จำนวน 76 คน โดยเข้ารับการฉีดวัคซีนภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์จำนวน 26 คน และเข้ารับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีจำนวน 50 คน โดยวัคซีนที่ฉีดเป็นแบบวัคซีนไข้ชิโนแวคและแอสตราเซเนกาทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ต้องขอขอบพระคุณจังหวัดลพบุรี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี โรงเรียนบรรจงรัฐ และอาจารย์ดร.สัตพลมุ่งค้ำกลาง อาจารย์ประจำในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีผู้ประสานงานโดยคณาจารย์และบุคลากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ยังคงต้องรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัยและป้องกันตนเอง เพื่อร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในระดับสถานศึกษาชุมชนและท้องถิ่นต่อไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพลคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการ ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องช่อยุงทองชั้น 2 อาคารคณะวิทยาการจัดการ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาการรายงานผลของแผนการบริหารความเสี่ยง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 การพิจารณาแผนบริหารความเสี่ยง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การพิจารณารายงานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานวิชาการ ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 การพิจารณาค่าเป้าหมายการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับคณะ และระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2564 การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับคณะ และระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2564 การพิจารณาผู้มีสิทธิ์ยื่นผลงานทางวิชาการ เพื่อขอรับเงินค่าตอบแทนพิเศษ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การพิจารณาศักยภาพผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ในการเป็นประธานสอบป้องกันวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระของสาขาวิชาการจัดการคณะวิทยาการจัดการด้วย รองศาสตราจารย์ดร.พนิสุภาธรรมประมวล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำสถาบันวิจัยและพัฒนา ครั้งที่ 4 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารสถาบันวิจัยและพัฒนา ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ของสถาบันวิจัยและพัฒนา รวมถึงการพิจารณาแผนบริหารความเสี่ยง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้วย คุณวิชัยศรีขวัญนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ครั้งที่ 8 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาอนุมัติให้ปริญญาบัณฑิต การพิจารณาอนุมัติการขอเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2563 ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ การพิจารณาพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยปริญญาในสาขาวิชาอักษรย่อสำหรับสาขาวิชา ครูวิทยาฐานะ เข็มวิทยาฐานะ และครูประจำตำแหน่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาร่างแผนพัฒนาความเป็นเลิศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และการพิจารณารายงานผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตร ระดับคณะ และระดับหน่วยงานตามโครงสร้างของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีการศึกษา 2563 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 ณ หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ภายในศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาลพบุรี และที่ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาลพบุรี คณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ารับการฉีดวัคซีนโรคโควิด -19 จำนวน 70 คน ซึ่งวัคซีนที่ฉีดเป็นแบบวัคซีนไข้ เข็มแรกเป็นชิโนแวคและเข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกาโดยมีบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เป็นผู้ให้บริการในการฉีดวัคซีน ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ต้องขอขอบพระคุณจังหวัดลพบุรี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี และสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างสูง โดยคณาจารย์และบุคลากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ยังคงต้องรักษาสุขภาพ สวมหน้ากากอนามัยและป้องกันตนเอง เพื่อร่วมสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในระดับสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่นต่อไป เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ณ ห้องประชุมจินดามณี 8 ชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ารับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับสถาบัน ประจำปีการศึกษา 2563 ในรูปแบบของการตรวจประเมินผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการตรวจประเมินในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในปีการศึกษา 2563 ที่ดำเนินการไปตามคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาระดับอุดมศึกษา พ.ศ. 2557 ตลอดจนเพื่อได้รับทราบข้อเสนอแนะ เพื่อเกิดการปรับปรุงและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมเกียรติ ดุลสัมพันธ์ รองอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษาและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์รอดอาวุธ อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รองศาสตราจารย์ดร.สุวิมลนวลพลักษณ์ ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มยุรีรัตนเสริมพงศ์อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นันทนาแจ้งสว่าง ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อาจารย์ปัญชลีเต่าทอง รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อาจารย์ดร.อังคณาอุดมพันธ์ อาจารย์ประจำคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และอาจารย์ดร.สุวัฒนาสงวนรัตน์ อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นคณะกรรมการตรวจประเมินสำหรับผลการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับสถาบัน ประจำปีการศึกษา 2563 อยู่ในระดับดีได้คะแนน 4.42 คะแนน ซึ่งเป็นผลคะแนนจากการประเมินที่น่าจะอยู่ในระดับสูงที่สุดในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงของรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรอบรั้วเทพสตรี วันนี้ดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ